สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันศุกร์ 25 ตุลาคม 2024 วันศุกร์ในสัปดาห์ที่ 29 เทศกาลธรรมดานะครับ วันนี้เราย้อนกลับมาถึงจดหมายถึงโรบาโดยนักบุญออกุสตินพระสังฆราชปราชญ์ศาสนจักรเช่นกัน แต่ว่าเป็นในหัวข้อเรื่องพระจิตทรงอธิษฐาน ขอแทนเรานะครับ ท่านบอกไว้ว่าบุคคลที่ขอและแสวงหาแต่สิ่งเดียวจากพระเป็นเจ้า การภาวนาของเขาเป็นไปอย่างสงบและมั่นใจ เขาไม่กลัวว่าสิ่งนี้จะเป็นผลร้ายแก่เขาถ้าเขาได้รับ เพราะถ้าเขาขาดสิ่งนี้แล้วสิ่งใดที่เขาได้รับก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนี่เป็นสิ่งเดียวที่เที่ยงแท้เป็นชีวิตและความบรมสุข ซึ่งวิญญาณและกายไม่รู้จักตายและไม่เน่าเปื่อย เราควรจะรำพึงถึงพระมหากรุณาของพระเป็นเจ้าตลอดนิรันดร เราต้องแสวงหาสิ่งอื่นๆ ก็เพื่อเห็นแก่สิ่งเดียว และ เป็นการสมควรที่จะขอสิ่งอื่นๆด้วย บุคคลที่มีความปรารถนาดังนี้ เขามีทุกสิ่งที่ต้องการในสวรรค์ เขาจะปรารถนาอะไรไม่ได้แล้ว เพราะเขาจะไม่สามารถมีอะไรที่ไม่สมควรจะได้รับ ในสวรรค์มีธารน้ำทรงชีวิตที่เรา ควรจะปรารถนาตั้งแต่ขณะนี้แล้ว ในการภาวนาตราบเท่าที่เราเจริญชีวิตในความหวัง และยังไม่เห็นสิ่งที่เราหวัง ภายใต้ความคุ้มครองในร่มปีกของพระองค์ เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์คือความปรารถนาทั้งสิ้นของเรา เพื่อเราจะได้ชื่นชมยินดี ในความอุดมสมบูรณ์ในพระนิเวศของพระองค์ และดื่มจากธารน้ำแห่งความยินดี เพราะว่าในพระองค์มีธารน้ำทรงชีวิต และในความสว่างของพระองค์เราจะเห็นแสงสว่าง เมื่อความปรารถนาของเราได้รับการตอบสนองด้วยสิ่งดีมากมายแล้ว ก็จะไม่มีอะไรอีกที่เราจะขอด้วยการคร่ำครวญ มีแต่ความยินดีในสิ่งที่เราได้เป็นกรรมสิทธิ์ อันนี้เป็นความสันติสุขซึ่งอยู่เหนือความเข้าใจ แม้เมื่อเราปรารถนาขอในการภาวนา เราไม่เข้าใจว่าเราควรจะภาวนาขอสิ่งใดอย่างไร แน่นอนเราย่อมเข้าใจไม่ได้ ถ้าเราไม่สามารถจะคิดถึงความเป็นจริงของสิ่งนั้นได้ ไม่ว่าเราจะเข้าใจในความคิดของเรา เราก็จะปฏิเสธและปัดไป พบแต่ความบกพร่อง เราก็รู้ดีว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เราแสวงหา แม้เรายังไม่ทราบลักษณะอันแท้จริงของสิ่งนั้น ดังนั้นภายในเรามีสิ่งหนึ่งที่คอยแนะนำความเขลาของเรา นั่นคือพระจิตเจ้าของพระเป็นเจ้าที่ช่วยเหลือความอ่อนแอของเรา เมื่อท่านอัครสาวกกล่าวว่า ถ้าเราคอยหวังใจ ในสิ่งที่เรายังไม่ได้เห็นเราจึงมีความเพียรคอยสิ่งนั้นท่านยังกล่าวต่อไปว่าในทำนองเดียวกันพระจิตก็ทรงช่วยเราเมื่อเราอ่อนกำลังด้วยเพราะเราไม่รู้ว่าเราควรจะอธิษฐานขอสิ่งใดอย่างไรแต่พระจิตเจ้าทรงช่วยขอแทนเราด้วยการคร่ำครวญอธิษฐานไม่เป็นคำและพระองค์ผู้ทรงชันสูตรใจมนุษย์ก็ทราบความหมายของพระจิตเพราะว่าพระจิตทรงอธิษฐานขอเพื่อธรรมิกชนตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เราต้องไม่เข้าใจว่าการที่พระจิตเจ้าของพระเจ้าทรงอธิษฐานภาวนาเพื่อบรรดาธรรมิกชนนั้นดูเหมือนว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ที่แตกต่างไปจากพระเป็นเจ้าแต่ในพระเอกภาพพระจิตทรงเป็นพระเจ้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงและเป็นพระเจ้าเดียวกับพระบิดาและพระบุตรพระคัมภีร์จึงกล่าวว่าพระจิตทรงอธิษฐานภาวนาขอเพื่อบรรดาธรรมิกชน เพราะพระองค์ทรงกระตุ้นเตือนธรรมิกชนให้ขอเช่นที่กล่าวว่าพระเจ้าพระเป็นเจ้าของท่านทรงทดสอบท่านเมื่อทรงทราบว่าท่านรักพระองค์หรือไม่ ดังนั้นพระจิตทรงกระตุ้นธรรมิกชนให้คร่ำครวญอธิษฐานขอเป็นคำโดยดลใจท่านเหล่านั้นให้ปรารถนาสิ่งใหญ่และทั้งที่ไม่ทราบความเป็นจริงถึงสิ่งที่หวังแล้วก็คอยด้วยความภาคเพียรคำพูดจะแสดงออกถึงสิ่งที่ปรารถนาได้อย่างไรในเมื่อสิ่งนั้นยังไม่เป็นที่ล่วงรู้ถ้าเราไม่รู้ถึงสิ่งนั้นโดยสิ้นเชิงเราคงจะไม่ปรารถนาสิ่งนั้นและเราคงไม่ปรารถนาหรือคร่ำครวญแสวงหาสิ่งนั้นถ้าเราสามารถเห็นสิ่งนั้นได้ครับพี่น้องก็ดูเหมือนว่านักบุญออกุสตินคนนี้ก็เขียนแบบนักปราชญ์แบบศาสนจักรก็ฟังดูแล้วอาจจะเข้าใจยากลำบากนิดหน่อยแต่สรุปได้ง่ายๆก็คือการภาวนาวอนขอของเราเนี่ยกับพระเป็นเจ้าเนี่ย เราไม่ได้ภาวนาด้วยตัวเราเองเท่านั้นแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือพระจิตเจ้าพระจิตเจ้าทรงเป็นผู้นำพระจิตเจ้าทรงอาจเป็นผู้อธิษฐานขอพระเป็นเจ้าแทนเรา พระจิตเจ้าก็คือพระเป็นเจ้าพระบิดาพระบุตรและพระจิตเป็นพระเป็นเจ้าหนึ่งเดียวพระจิตเจ้าเป็นส่วนหนึ่งเป็นพระเจ้าบุคคลหนึ่งในพระเจกภาพและเป็นพระองค์นี่แหละที่ขอพระเป็นเจ้าวอนขอพระบิดาเจ้าแทนเรา โดยลำพังเราเนี่ยเราก็คงจะไม่มีความสามารถที่จะกระทำสิ่งต่างๆได้เพราะฉะนั้นเราซึ่งเป็นคริสตชนเรามีความเชื่อว่าการที่เราภาวนาการที่เราตั้งใจการที่เราสวดภาวนาอย่างดีนั้นก็เป็นพระพรที่พระเป็นเจ้าประทานให้กับเราโดยผ่านทางพระจิตเจ้า แล้วเราจึงบอกว่าพระจิตเจ้านั้นคือ พระผู้ที่ลงมาอยู่กับเราในชีวิตประจำวันในแต่ละวันและคอยนำทางชีวิตของเราเสมอนะเราจึงสวดบทเชิญพระจิตไงเสด็จมาประทับอยู่กับเราแล้วก็ให้เราได้ทำหน้าที่ของเรานั้นเป็นคนดีในสังคม เป็นคริสตชนที่ดีเป็นบุตรที่ดีของพระเจ้าเป็นเพื่อนพี่น้องที่ดีของกันและกันนะครับเพราะนั้นเรื่องของการภาวนานั้นสิ่งสำคัญคือ โดยลำพังเราซึ่งเป็นมนุษย์นั้น ก็คงจะไม่มีความหมายอะไรมากมายถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือจากพระจิตเจ้าที่จะทรงนำเราในการภาวนาขอจากพระเป็นเจ้าขอจากพระบิดาเจ้าเพราะฉะนั้นพี่น้อง บทบาทของพระจิตเจ้าในชีวิตของเราจึงสำคัญเสมอบอกอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาเช้าที่เราตื่นขึ้นมาเรียกขานพระนามของพระองค์พระบิดาพระบุตรและพระจิตนะครับเราเรียกขานพระนามของพระองค์และพระจิตและพระจิตนี่แหละที่จะคอยพยุงคอยแนะนำคอยให้เราตัดสินใจกระทำในสิ่งที่ดีหลีกหนีละลดเลิกในสิ่งที่ไม่ดีนะครับนี่คือ ความเชื่อของพวกเราทุกคนก็เป็นอย่างนั้น ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด